ข้อสิบห้านะเขาบอกว่านักเรียนที่อยู่ชมรมรักโรงเรียน มีอายุ เก้า ปี สิบสอง ปี สิบ ปี สิบสี่ ปี แล้วก็ฝาแฝดอีกสามคน สิ่งที่ทุกคนรู้แน่ๆคือฝาแฝดหมายความว่าอายุเท่ากันเนาะ ถ้าอายุเฉลี่ยเนี่ย เท่ากับ สิบสอง ปี มัธยฐาน เท่าไหร่ รู้จักมัธยฐานกันไหม มัธยฐานก็คือการที่เอาข้อมูลทุกตัวเนี่ยมาเรียงกันจากมากไปน้อย หรือน้อยไปมาก แต่ปกติเนี่ยพี่ถนัดเรียงจากน้อยไปมาก อืม แล้วก็เอาข้อมูลตรงกลางอย่างเช่นมีเจ็ดอย่างเงี้ย เอาเจ็ดไปหารสองก็จะได้ สามจุดห้า ให้เราปัดขึ้นเป็นสี่เนาะ แต่เมื่อไหร่ที่มันหารลงตัว สมมุติมีสิบคน สิบหารสอง ก็จะได้ห้าใช่ปะ ให้เอาตัวที่ห้ากับตัวที่หกมาบวกกันก่อน แล้วก็หารด้วยสอง ตัวที่ห้ากับตัวที่หกไม่ใช่เอาห้าบวกหกนะ หมายถึงว่าแบบ ลำดับที่ห้ากับลำดับที่หก อืม มีเจ็ดคน อันนี้มีสี่แล้วใช่ปะ แล้วก็ฝาแฝดเนี่ย ให้อายุฝาแฝดหนึ่งคนคือ x ดังนั้นเนี่ยรวมกันแล้วก็จะได้ สาม เอ็กซ์ เขาบอกว่าอายุเฉลี่ยเนี่ยเท่ากับ สิบสอง อายุเฉลี่ยคือเอาทุกคนบวกกันหารด้วยจำนวนคนใช่ปะ ก็คือ เก้า บวก สิบ บวก สิบสอง บวก สิบสี่ บวก สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วย เจ็ด เอาเจ็ดคูณขึ้นไป ก็จะได้ แปดสิบสี่ เท่ากับ อันนี้บวกอันนี้ได้ ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกอันนี้ได้ สามสิบห้า ก็เป็น สี่สิบห้า ย้ายไปลบก็จะได้ สามสิบเก้า เท่ากับ สาม เอ็กซ์ หารด้วย สาม ทั้งสองข้าง x ก็จะเป็น สิบสาม ซึ่งเราจะมาเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก น้อยสุดก็คือ เก้า ใช่ปะ ต่อไปก็คือ สิบ ต่อไปก็คือ สิบสอง ต่อไปก็คือ สิบสาม ซึ่ง สิบสาม มี สาม ตัวเนาะ ก็เขียนไป สาม ตัว และตัวสุดท้ายก็คือ สิบสี่ อย่างที่บอกตัวตรงกลางมีเจ็ดจะมีเจ็ดคนใช่ปะ หารสองได้ สามจุดห้า ก็คือเอาตัวที่สี่เนาะ หนึ่ง อันนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่ คือตัวนี้เนาะ ตอบ สิบสาม นั่นเอง โอเค ข้อสิบหกเนาะ เฮ้ย ข้อสิบหกนี่คือข้อสุดท้ายของข้อกาปะ ใช่ ข้อสุดท้ายแล้ว มา เด็กหญิงเจนเนี่ยซื้อขนมปังมาหนึ่งกล่อง โดยที่ในกล่องอ่ะเป็นรูปตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z มี ยี่สิบหก ตัวเนาะ แต่ละตัวอักษรมีจำนวน ห้า ชิ้นเท่าๆกัน เมื่อเปิดกล่องแล้วเนี่ย เด็กหญิงเจนอ่ะ หยิบขนมในกล่องเป็นครั้งแรก ได้หนึ่งชิ้น ผลต่างความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ตัวอักษรที่อยู่ในชื่อกับหยิบไม่ได้ตัวอักษรที่ ไม่ได้อยู่ในชื่อ อันนี้ก่อน มี ยี่สิบหก ตัวอักษร ตัวละห้า หมายถึง A ก็มีห้าตัวเงี้ย ก็คูณห้าไปใช่ปะก็จะได้ว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเนาะ ผลต่างของความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ตัวอักษรที่อยู่ใน ชื่อกับไม่อยู่ในชื่อ แน่นอนว่าตัวที่ไม่ได้อยู่ในชื่อต้องมากกว่าอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าทั้งหกมีตั้งทั้งหมดมีตั้งยี่สิบหกตัวอักษร แต่นี่มีสี่ตัว ที่ไม่ได้อยู่ในชื่อต้องมากกว่าอยู่แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ลบด้วย
อะไรสักอย่างส่วนร้อยสามสิบ ที่ไม่ได้อยู่ในชื่อ ในชื่อเนี่ยมีสี่ตัวใช่ปะแล้วทั้งหมดมียี่สิบหก เอายี่สิบหกไปลบสี่ก็จะได้ยี่สิบสองแล้วยี่สิบสองไปคูณห้า เพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้รู้ว่าแบบ มันคือเท่าไหร่อ่ะงงปะ ว่ามันมีทั้งหมด ว่ามันมีขนมปังทั้งหมดกี่ตัว เออ ส่วนตัวที่อยู่ในชื่ออ่ะก็คือ มีสี่ตัวอักษร ตัวอักษรละห้าก็คือยี่สิบ เอาร้อยสิบลบยี่สิบได้เลยเนาะเพราะว่าส่วนเท่ากันก็จะได้เก้าสิบส่วนร้อยสามสิบ สูตรเหมือนกันตัดออกเนาะเท่ากับ เก้าส่วนสิบสามอันนี้คือผลต่าง ตอบช้อยสาม บอกได้เลยกล้าพูดเลยว่าข้อเขียนง่ายกว่าข้อกา นี่เขาถามตรงๆเลยอะว่ามีค่าเท่าไหร่เราก็ งั้นเราก็คิดไป <laughs> นี่ก็มีเศษกับส่วนใช่ปะ อืม ขั้นแรกก่อนเราถอดทีละตัวก่อน อันนี้ได้เท่าไหร่เอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถอดมาก่อนก็จะได้สิบสอง ส่วนในรูทเนี่ยขอเอาไว้เหมือนเดิมก่อนนะเพราะว่า คืออยากคิดทีเดียวขี้เกียจ อันนั้นคือเก้าถอดรูทออกมาได้สาม แล้วก็ข้างล่างเนาะสามสิบหกเอาแค่ตัวเลขถอดออกมาก่อนสามสิบหกถอดออกมาได้หกเนาะ เอาตัวเลขตัดตัวเลขก่อน หกตัดได้สองแบบนี้แล้วก็เอาสองตัวนี้คูณสามก็จะได้หก อันนี้ x กำลังสิบเอ็ดแล้วอันนี้ x กำลังลบสองคูณกันก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันสิบเอ็ดบวกลบสองก็จะได้ x กำลังเก้า อันนี้ y กำลังสิบอันนี้ y กำลังลบสอง สิบบวกลบสองก็จะเป็น y กำลังแปด อันนี้ z กำลังเก้าบวกกับไม่ z กำลังเก้าคูณ z กำลังลบห้า เก้าบวกลบห้าก็จะได้ z กำลังสี่ ส่วนด้วยหกข้างล่างนี่มันตัดไปแล้วเนาะก็ ใส่แค่นี้ นี้เห็นป้าว่าตรงเนี้ยมันเหมือนกัน เราก็เอาตัดกันได้เลย ก็เหลือแค่หกนะตอบหกได้เลยนะข้อนี้ ตัวใหญ่ไป โอเคต่อไปเป็นข้อสิบแปดเนาะขอยกมาหน้านี้นะเพราะว่าเราอาจจะเขียนไม่พออืม ข้อสิบแปดเนาะสมใจเนี่ยเล่นเกมทายตัวเลขกับเพื่อนโดยที่สมใจอ่ะจะเลือกจำนวนสองจำนวนแล้วบอกไปที่เกี่ยวกับจำนวนทั้งสองให้แก่เพื่อนสมใจเนี่ยบอกว่าสองเท่าของจำนวนน้อยมีค่ามากกว่าสองเท่าไม่มีค่ามากกว่าจำนวนมากอยู่แปดและสองเท่าของจำนวนมากมีค่ามากกว่าสามเท่าของจำนวนน้อยอยู่สองเขาถามผลบวก เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวบอกว่าเอ้ยข้อนี้ยากแน่เลย เดี๋ยวเขียนไม่พอคือเขียนตัวใหญ่เฉยๆไม่มีอะไรหรอกอืม <laughs> มีสองจำนวนใช่ปะก็คือจำนวนมากให้เป็น x แล้วก็จำนวนน้อย ให้เป็น y สมใจเนี่ยบอกว่าสองเท่าของจำนวนน้อย มีค่ามากกว่า จำนวนมาก อยู่แปดแปลว่าจำนวนมากน้อยกว่าใช่ปะก็ต้องบวกเข้าไปให้เท่าเดิมแบบนี้ แล้วก็สองเท่าของจำนวนมากมีค่ามากกว่าสามเท่าของจำนวนน้อยอยู่สอง แปลว่าสามเท่าของจำนวนน้อยอะ น้อยกว่าก็บวกเข้าไปให้มันเท่ากันนั่นแหละจากสมการนี้ หรือสมการที่หนึ่ง ย้ายไปให้แบบ จัดให้อยู่ในรูป x เท่ากับ x ก็จะเท่ากับสอง y ลบแปดใช่ปะ ก็คือแค่ย้ายแปดอะไป นี้ นั่นแหละแล้วทีนี้เราก็เอาไปแทนค่าโดยที่ สอง x ของเราก็คือ สอง y ลบแปด สี่ y ลบสิบหก เท่ากับ สาม y บวกสอง อันนี้ สี่ y อันนี้ สาม y ย้าย สาม y ไปลบก็จะเหลือ y เดียวลบสิบหกย้ายไปเป็นบวกได้สิบแปด ซึ่งเขาบอกเราเราได้ y แล้วใช่ปะเราก็หาค่า x ได้นะเพราะว่าเรา จัดรูปไว้แล้วตรงนี้ x ก็จะเท่ากับ สอง y สองคูณ y คือ สามสิบ หก ลบแปดก็จะเท่ากับ เท่ากับยี่สิบแปดป่ะยี่สิบหกไปได้สามสิบหกป่ะ ใช่ อันนี้คือ x x เท่ากับยี่สิบแปดแล้วก็ y เท่ากับสิบแปดเขาถามผลบวกแล้วก็เอามาบวกกัน ได้สี่สิบหกเนาะ ตอบสี่สิบหกเลย ข้อสิบเก้านะเขาให้สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยที่มี R เป็นมุมฉาก P คิว อาร์ แบบนี้เนาะเขาบอกว่า คิว อาร์ ยาว สิบรูทสาม และ พี คิว ยาว ยี่สิบ ถ้าลากจุด R ไปตั้งฉากกับ พี คิว ที่จุด S แล้วรูทสาม อาร์ เอส จริงๆข้อนี้เป็นข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าจะยากสำหรับหลายๆคนเพราะมันมันคิดแบบหลายหลายหลายทบนิดนึง แต่มันก็ไม่ยากหรอกทุกคนเชื่อดิทำได้แน่นอนหมันไส้ปะหน้าหมันไส้อะอ่ะแล้วก็คิดจากสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ คิดแบบพีทาโกรัสเนาะก็คือ ยี่สิบกำลังสองจะเท่ากับ สิบรูทสามยกกำลังสองบวกด้าน พี อาร์ ให้เป็น x แล้วกันเนาะบวก x กำลังสอง สี่ร้อยเท่ากับ สิบรูทสามกำลังสองทีละตัวเนาะสิบกำลังสองได้หนึ่งร้อยคูณกับรูทสามกำลังสองรูทสามคูณรูทสามได้สามร้อยคูณสามก็ได้สามร้อยย้ายสามร้อยไปลบก็เหลือหนึ่งร้อยแล้วดังนั้น x กำลังสองนะต้องเท่ากับสิบหรือไม่ก็ลบสิบแต่ว่ามันเป็นความยาวใช่ปะติดลบไม่ได้เราก็ใช้ว่า x เท่ากับสิบเนาะขอเขียนแทนไปแล้วกันนะทีนี้เหมือนเดิมเอาทำไงต่อเห็นป้ามันมีสามเหลี่ยมซ้อนๆกันหลายรูปเนี่ยใช้สามเหลี่ยมคล้ายเลยเนาะดูเราจะจับรูปไหนคล้ายกับรูปไหนพี่จะจับ พี คิว อาร์ เนี่ยเขาจะจับเขาจะจับ พี คิว อาร์ คล้ายกับ อาร์ เอส คิว เพราะอะไรเพราะว่านี้มีมุมฉากเหมือนกันและอันเนี้ยมี Q ร่วมกันแบบมุม Q อ่ะเอออีกมุมนึงก็บังคับเท่ากันอยู่แล้วหรือใครจะจับรูปนี้ก็ได้นะเพราะว่าอันนี้ก็ P ร่วมกันจับรูปไหนก็ได้คิดได้เหมือนกันทีนี้ก็จะหมุนรูปอ่า อาร์ เอส คิว ก่อนโดยที่ถ้าอันนี้ตั้งฉากมุมตรงฉากก็คือ S แล้วอันนี้เราดูรูปใหญ่ของเราคือ พี คิว อาร์ Q อยู่ตรงนี้เราก็ใส่ Q ให้เป็นจุดเดียวกันอีกอันนึงก็เหลือ R อาร์ เอส เท่าไหร่ไม่รู้เราหา U ให้เป็น S กันแล้วก็ อาร์ คิว เท่ากับสิบรูทสามเราตั้งสามเหลี่ยมคล้ายเลยเอาด้านตรงข้ามมุมฉากของรูปใหญ่ก็คือยี่สิบส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากของรูปเล็กคือสิบรูทสาม ยี่สิบคือตรงนี้นะ พี คิว เออส่วนสิบรูทสามเท่ากับด้านเดียวกันคือตรงนี้ของรูปใหญ่คือสิบส่วน h แบบนี้ แล้วก็คูณไขว้ขึ้นไปเนาะ ยี่สิบ h ก็จะเท่ากับ ร้อยรูทสาม h ย้ายไปหารก็จะได้ห้ารูทสาม h ก็คือ rs นั่นแหละ แต่เขาไม่ได้ถาม rs เขาถามเราว่า รูทสามของ rs เท่าไหร่ รูทสามคูณ rs ซึ่ง rs คือห้ารูทสาม ไอ้ห้าเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรหรอก แล้วก็เอารูทสามคูณรูทสามใช่ปะได้สาม ห้าคูณสามก็จะเป็นสิบห้า โอเค ข้อยี่สิบเนาะเขาบอกว่าจากการสำรวจคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนสามคนเนี่ยพบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย ค่าเฉลี่ยคือหกสิบเจ็ดมัธยฐานคือหกสิบห้าพิสัยคือสิบแปดมัธยฐานนี่เราได้อธิบายไปแล้วค่าเฉลี่ยก็ผ่านมาแล้วเราก็จะ ถามว่าพิสัยคืออะไรพิสัยคือผลต่างของ ค่าที่มากสุดกับค่าที่น้อยสุดเนาะ เขาบอกว่าสามคนสามคนก็ต้องมีคะแนนสามตัวใช่ปะอย่างแรกที่เรารู้คือมัธยฐาน มัธยฐานคือค่าตรงกลางของข้อมูลเมื่อเรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากก็ได้มีสามตัวตัวตรงกลางคือตัวที่เท่าไหร่ก็คือตัวที่สองใช่ปะตัวที่สองก็เลยเป็นหกสิบห้าแล้วเขาบอกเราว่ามัธยฐานไม่ใช่เขาบอกเราว่าพิสัยคือสิบแปด ดังนั้นถ้าตัวน้อยสุดเป็น x เนี่ย ตัวมากสุดก็ต้องเป็น x บวกสิบแปดใช่ปะเพื่อให้เพื่อให้มันต่างกันสิบแปดนะ ทีนี้เขาก็บอกเราอีกว่า ค่าเฉลี่ยเนี่ยเท่ากับหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดเนี่ยก็จะเท่ากับคะแนนทั้งสามตัวเนี่ยบวกกันส่วนด้วยสามเพราะว่ามีคะแนนของสามคนใช่ปะ สอง x บวกสามสิบแปดก็คือการที่เอา x บวกหกสิบห้าบวก x บวกสิบแปดแบบนี้ ขอบวกให้เลยนะแล้วก็อันนี้ย้ายไปคูณ อ่ะถูกต้องแล้วทีนี้ก็ย้ายแปดสิบสามไปลบ ก็จะได้ว่า สอง x เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบแปด x ก็เลยเป็น ห้าสิบเก้า เขาถามเราว่า นักเรียนของที่ได้คะแนนต่ำสุดได้เท่าไหร่ ก็คือได้ห้าสิบเก้าคะแนน นี่คือคำตอบข้อนี้ โอเคครบแล้วยี่สิบข้อเนาะก็ ไม่มีอะไรฝึกบ่อยๆก็คิดว่าน่าจะทำได้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ